เกิดโศกนาฏกรรมในจีนหลังสภาพอากาศเลวร้ายได้คร่าชีวิตนักวิ่งมาราธอน 21 ราย ประชาชนกล่าวโทษเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีแผนฉุกเฉิน เกิดแผ่นดินไหวที่ 5 มณฑลของจีนในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง ที่มณฑลหนึ่งมีขนาด 6.4 ตามมาตราริกเตอร์ มีผู้เสียชีวิต 3 ราย และบาดเจ็บอีกเกือบ 30 ราย ฤดูน้ำท่วมของจีนเริ่มต้นเร็วกว่าปกติในปีนี้ คลื่นน้ำท่วมลูกแรกมาถึงแม่น้ำสองสายแล้ว และแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็มีระดับน้ำสูงเร็วมากอย่างไม่เคยพบมาก่อน มีแผนสำหรับโครงการพลังงานนิวเคลียร์เพิ่มในจีน ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือกับรัสเซีย ในขณะที่มีความกังวลว่าปักกิ่งวางแผนเรื่องนี้อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานี่ไมเออร์ มีผู้เสียชีวิต 21 รายในมณฑลกานซู ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน สาเหตุจากอุณหภูมิในฤดูหนาวเปลี่ยนแปลงสุดขั้วขณะแข่งขันอัลตรามาราธอน
ซินหัว สื่อของรัฐได้รายงานโศกนาฏกรรมนี้เมื่อวันอาทิตย์ ซึ่งทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจมาก การแข่งขันระยะทาง 62 ไมล์ เริ่มขึ้น 9 นาฬิกาช่วงเช้าวันเสาร์ใกล้ริมแม่น้ำฮวงโห นักวิ่งเกือบ 200 คนออกจากเส้นสตาร์ท โดยสวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น ขณะนั้นท้องฟ้ามีเมฆมาก มีภาพตอนเริ่มการแข่งขันโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ นักวิ่งต้องวิ่งผ่านหุบเขาลึกและขึ้นสู่ระดับความสูงกว่า 3,000 ฟุต ช่วงเที่ยงวันเสาร์ บริเวณภูเขามีลูกเห็บตก มีฝนหิมะและลมแรง อุณหภูมิที่นั่นดิ่งลงอย่างรวดเร็ว สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า 1,200 คนเข้าไปค้นหานักวิ่ง มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 170 คน มีการยืนยันว่านักวิ่ง 151 คนปลอดภัยในวันอาทิตย์ ซินหัวประกาศว่าพบศพนักวิ่งคนสุดท้ายที่หายไปเมื่อเวลา 9:30 น.เช้าวันอาทิตย์ มีผู้เสียชีวิตรวม 21 ราย การที่นักวิ่งเสียชีวิตนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจบนสื่อสังคมออนไลน์จีน ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่าไม่มีแผนฉุกเฉิน รายงานสภาพอากาศหลายฉบับคาดการณ์ว่าจะมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงในช่วงสุดสัปดาห์ คนวงในกล่าวว่าครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตในการแข่งขันเป็นนักวิ่งตัวเต็ง รวมทั้งเหลียงจิง นักวิ่งที่มีชื่อเสียง โค้ชของเหลียงพบในภายหลังว่า หัวเข่าทั้งสองข้างของเหลียงถลอกก่อนเสียชีวิต โค้ชสันนิษฐานว่าเกิดจากการล้มในขณะที่อุณหภูมิลดลง เขาอธิบายว่า แม้แต่นักวิ่งอาชีพ ถ้าอุณหภูมิร่างกายของนักกีฬาลดลงเร็วเกินไป และไปช่วยพวกเขาไม่ทันเวลา พวกเขาจะอยู่ได้ไม่ถึง 10 หรือ 20 นาที หลังจากนั้นเส้นเลือดจะแข็งและเสียชีวิต ผู้แข่งขันอีกคนที่เสียชีวิตคือแชมป์พาราลิมปิก หวงกวนจวิน เขาสูญเสียการได้ยินตั้งแต่อายุยังน้อย และมีอายุแค่ 34 ปีเท่านั้น สื่อจีนรายงานว่าครอบครัวของหวงมีปัญหาการเงิน และเขาเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว โดยการเข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราธอน มีรายงานว่าเขาเข้าร่วมการแข่งขันนี้ เพราะหวังว่าจะได้รับเงินรางวัล แม้จะไม่มากก็ตาม
เกิดแผ่นดินไหวที่ 5 มณฑลของจีนภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด 6.4 ตามมาตราริกเตอร์ มีผู้เสียชีวิต 3 รายและบาดเจ็บ 28 ราย ศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวของจีนระบุว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ระดับความลึก 8 กิโลเมตร คืนวันที่ 21 พฤษภาคม และมี after shock ตามมา ซินหัวสื่อของรัฐจีนรายงานว่า ประชาชนใน 12 ตำบลรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน เจ้าหน้าที่ของมณฑลยูนนานบอกว่าถนนบางสายทรุดตัวและมีดินถล่ม ความเสียหายของถนนทำให้เส้นทางคมนาคมบางสายใช้งานไม่ได้ แต่ไฟฟ้าโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตยังคงใช้งานได้ สื่อของรัฐจีนอีกสำนักรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินและเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือในเมืองซึ่งห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวประมาณ 24 กิโลเมตร ในขณะเดียวกันได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.4 ที่มณฑลชิงไห่ทางตะวันตกของจีนเมื่อวันเสาร์ ทางการไม่ได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่นั่น วิดีโอบนโลกออนไลน์แสดงให้เห็นพื้นดินที่มณฑลชิงไห่สั่นและมีรอยแยกขนาดใหญ่ สะพานหลักที่นั่นพังลงมาเป็นลักษณะคล้ายขั้นบันได ชาวบ้านที่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวทั้งสองแห่งบอกกับหนังสือพิมพ์ Epoch Times ว่าร้านค้าและโรงแรมปิดหมด พวกเขาต้องการเต็นท์ฉุกเฉิน ชาวบ้านจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยและต้องนอนกลางแจ้ง มีรายงานเหตุแผ่นดินไหวในอีก 3 มณฑลทางตะวันตกของจีนในช่วงเวลาเดียวกันแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต รถคันหนึ่งพุ่งชนคนข้ามถนนในเมืองต้าเหลียนทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิต 5 ราย สื่อของรัฐจีนรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ คำเตือนวิดีโอต่อไปนี้อาจทำให้ผู้ชมบางท่านไม่สบายใจ รถคันดังกล่าวพุ่งชนกลุ่มคนที่กำลังข้ามถนนและได้หลบหนีจากที่เกิดเหตุ มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 4 ราย อีกรายเสียชีวิตหลังถูกส่งไปโรงพยาบาล มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 5 คน คนขับหนีออกจากที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจจับตัวเขาได้หลังขับไปชนรถบรรทุก สื่อของรัฐจีนรายงานว่าคนขับเป็นช่างตัดผมอายุ 32 ปี เขาลงทุนล้มเหลวและต้องการแก้แค้นสังคม เจ้าหน้าที่ระบุว่าเขาไม่ได้เมายาเสพติดหรือแอลกอฮอล์ระหว่างขับ สื่อจีนรายงานว่ากำลังดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม ปีนี้ฤดูน้ำท่วมที่จีนเริ่มต้นเร็วกว่าปกติ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา คลื่นลูกแรกของกระแสน้ำได้ไหลมาถึงแม่น้ำสายหลักสองสายในมณฑลเจียงซีทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเมื่อวันอาทิตย์ บางช่วงของแม่น้ำซุยได้เพิ่มขึ้นสูงกว่า 20 เมตร ซึ่งเกินระดับเตือนภัยน้ำท่วมในพื้นที่เล็กน้อย ฝนที่ตกหนักในเดือนนี้ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงผิดปกติ โดยสูงถึงระดับเตือนภัยน้ำท่วมในพื้นที่เร็วกว่าปีที่แล้วประมาณ 1 เดือนครึ่ง ระดับน้ำปัจจุบันสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 3 เมตรกว่า แม่น้ำอีกสายก็มีระดับสูงสุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา น้ำในแม่น้ำกั้นเพิ่มสูงถึงระดับอันตราย ใกล้เคียงกับระดับน้ำท่วมเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม หน่วยงานบริหารเหตุฉุกเฉินของมณฑลเจียงซีประกาศว่า มีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า 560,000 คน ณ วันที่ 23 พฤษภาคม ทางการเปิดเผยว่าน้ำท่วมนี้ได้สร้างความเสียหายประมาณ 1,800 ล้านบาท ตัวเลขนี้อาจไม่ใช่ตัวเลขผลกระทบที่แท้จริง เพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีประวัติในการปกปิดข้อมูลวิกฤต เพื่อปกป้องชื่อเสียงของพรรค ตัวเลขเหล่านี้อาจรายงานน้อยกว่าความเป็นจริง แม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็มีน้ำเยอะและไหลแรง ตัวชี้วัดน้ำท่วมแสดงให้เห็นว่าแม่น้ำแยงซีอันโด่งดังของประเทศอาจเผชิญปัญหาในไม่ช้า เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ระดับน้ำในแม่น้ำหลายช่วงเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เมตร ซึ่งสูงสุดในปีนี้ และสูงกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหากเทียบช่วงเวลาเดียวกัน ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยเพิ่มขึ้นวันละประมาณครึ่งเมตร มีความกังวลเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เมื่อฝนตกหนักตามบริเวณแม่น้ำ และทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงในหลายมณฑลที่ประเทศจีน มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก ในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 3 พื้นที่ในมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งอยู่ชายฝั่งทางใต้ของจีนเผชิญกับอุทกภัยที่หนักที่สุดในรอบ 50 ปี ชาวบ้านสงสัยว่าเจ้าหน้าที่จีนเปิดประตูระบายอ่างเก็บน้ำในบริเวณใกล้เคียง โดยไม่มีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้า ซึ่งทำให้สถานการณ์น้ำท่วมแย่ลงไปอีก
อ่างเก็บน้ำบริเวณต้นน้ำจะปล่อยน้ำถ้าฝนตก วันนั้นฝนตกหนัก และบนถนนมีน้ำขังเยอะ
ไม่มีสื่อท้องถิ่นรายงาน เรื่องการเปิดประตูระบายน้ำเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำท่วมในพื้นที่ แต่ชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับหนังสือพิมพ์ Epoch Times ว่าช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 17 พฤษภาคม ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเร็วมาก ภายใน 20-30 นาทีมันสูงขึ้นถึงหน้าอก ผู้ให้สัมภาษณ์บางคนเคยบอกกับ NTD เมื่อช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วที่จีนว่า ระดับน้ำจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายอ่างเก็บน้ำ เป็นเรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่จีนจะเปิดประตูระบายน้ำเพื่อปกป้องอ่างเก็บน้ำ แต่โดยปกติแล้วพวกเขาจะไม่เตือนชาวบ้าน เพราะไม่ต้องการจ่ายค่าชดเชยให้กับชาวบ้าน ดังนั้นเจ้าหน้าที่มักจะเปิดประตูระบายน้ำตอนกลางคืน น้ำได้ท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เพาะปลูกจำนวนมาก ฝนตกหนักจนชาวบ้านออกไปหาปลาบนถนนได้
水很大。
น้ำแรงมากอาจสูง 2-3 เมตร ตอนนี้น้ำระบายไปหมดแล้วแต่ถนนเสียหาย รถบางคันติดอยู่ตรงนั้น มีรายงานว่าน้ำท่วมอีกหมู่บ้านหนึ่งเช่นกัน
น้ำท่วมยังทำลายโรงงานสะพานและถนนที่นั่นด้วย จากข้อมูลอย่างเป็นทางการพบว่าประชาชนเกือบพันคนต้องหาบ้านใหม่ บางเมืองประสบปัญหาขาดแคลนน้ำประปา ไฟดับและอินเทอร์เน็ตเสีย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จีนประเมินว่าพายุฝนจะพัดถล่มหลายเมือง รวมทั้งอู่ฮั่นและเซี่ยงไฮ้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
พบไวรัส CCP สายพันธุ์อินเดียทางภาคใต้ของประเทศจีน จีนตรวจพบผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้2รายแรกในคู่สามีภรรยา ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้ใกล้ชิดกับคนจากต่างประเทศเลย ตามสื่อของรัฐจีนรายงาน คู่สามีภรรยาสูงอายุในเมืองกวางโจวทางภาคใต้ของจีน มีผลตรวจไวรัส CCP เป็นบวก ผลการทดสอบไวรัสแสดงให้เห็นว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย สามีมีผลตรวจเป็นบวกเมื่อวันอาทิตย์ ส่วนภรรยาตรวจพบก่อนหน้านั้นหลายวัน ทั้งคู่ไม่ได้ออกจากกวางโจวในช่วง2สัปดาห์ก่อนที่จะมีผลตรวจเป็นบวก เจ้าหน้าที่กล่าวว่าพวกเขาไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่ว่าภรรยาไปสัมผัสสายพันธุ์อินเดียจนเป็นเหตุทำให้เธอติดไวรัส ชาวเน็ตจีนบางคนบ่นว่าเจ้าหน้าที่พูดคลุมเครือไม่ชัดเจน พวกเขาถามว่ามันหมายความว่าอะไรที่พูดว่าการที่ภรรยาไปสัมผัสสายพันธุ์อินเดียทำให้เธอติดไวรัส พวกเขาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเธอติดไวรัสได้อย่างไร และเธอไปใกล้ชิดใครบ้าง ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมโรคของจีนบางคนเชื่อว่าไวรัสสายพันธุ์อินเดียแพร่ระบาดไปแล้วในชุมชนกวางโจวและส่วนอื่นๆของมณฑล จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าไวรัสสายพันธุ์อินเดียแพร่ระบาดได้เร็วกว่าและติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น สีจิ้นผิงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับวลาดิเมียร์ปูตินคู่หูจากรัสเซียได้ร่วมมือกันอีกครั้ง โดยคราวนี้ร่วมมือกันในเรื่องโครงการพลังงานนิวเคลียร์ ปูตินกับสีจะเริ่มก่อสร้างแหล่งพลังงานใหม่ 4 แหล่งที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 2 โรงในประเทศจีน โดยจะใช้เทคโนโลยีของรัสเซีย โครงการใหม่นี้เกิดขึ้นในขณะที่กำลังก่อสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 2 เตาอยู่ในประเทศจีน โครงการนี้ทำให้เกิดความกังวลมากขึ้น และสงสัยว่าพวกเขาจะเอาไปใช้เรื่องอะไร จนถึงตอนนี้มีเพียงปักกิ่งเท่านั้นที่รู้ว่าจะใช้โครงการนี้เพื่อจุดประสงค์ด้านพลเรือน หรือใช้ในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานว่าจีนไม่เจรจากับสหรัฐเรื่องการลดความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์ การตัดสินใจแบบนี้ทำให้ความมั่นใจในเรื่องดังกล่าวลดลง แฟรงค์ วอนฮิปเพลย์ นักฟิสิกส์อาวุโสด้านการวิจัยนิวเคลียร์ของมหาวิทยาลัยพรินสตันกล่าวว่า เขากังวลว่าโครงการนิวเคลียร์ของจีนอาจนำไปใช้ทั้งทางด้านการทหารและพลเรือน งานวิจัยล่าสุดที่วอนฮิปเพลย์ร่วมเขียนคาดการณ์ว่า จีนผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างต่ำประมาณ 1,300 หัวรบภายในปี 2573 ขณะนี้คิดว่าจีนครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ราว 300 หัวรบ ถ้าหากเป็นจริง โครงการใหม่นี้อาจทำให้หัวรบเพิ่มขึ้น 4 เท่า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe NTD Thai นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ